ทักทายค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับทุกคนแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่อ้อมจะมารีวิวครีมกันแดดที่รักในดวงใจนะคะ จะมาแชร์มาแบ่งปันให้น้องๆได้รู้กันนะคะว่ากันแดดแต่ละตัวที่พี่อ้อมชอบนั้นมีกันแดดอะไรกันบ้างที่สำคัญ no sponsor นะคะยูวันนี้ภาพชัดไหมอะเธอ คือขอบอกขอมาว่าหญิงที่เปลี่ยนกล้องใหม่อีกแล้วและ ซื้อใหม่ๆจ้าเพื่อทุกคนแฟนคลับสวยได้ไม่ยากทุกคนนะคะ มาคิดแรกเอาฤกษ์เอาชัยเป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับตัวพี่อ้อมเองแล้วก็ทุกคนกันดีกว่านะคะ ครีมกันแดดที่พี่อ้อมชอบทั้งหมด มีอยู่ 4 ตัวด้วยกันจ้า ก่อนนะ และนี่คือครีมกันแดดที่พี่อ้อมชอบทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เลือกเฟ้นมาเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าครีมกันแดดที่ทั้ง 4 ตัวนี้มีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรกันบ้างนะคะ พี่อ้อมจะเรียงจากความแบบว่าสบายๆกันไปก่อนเลยนะคะ Banana Boat ตัวนี้ค่ะคุณน้องค่ะ สิ่งนี้นะคะเขามีทั้งหมด 2 รุ่นมีรุ่น Moist กับรุ่น Long Day อะไร something พี่อ้อมชอบรุ่น Moist นะคะ รุ่นนี้ราคาประมาณ100กว่าบาท 200 ต้นๆ อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งนี้ที่ชอบ 1 คือราคาเขาไม่แรงค่ะคุณน้องขาสามารถใช้เป็นแบบ daily use วันที่ไม่ได้ออกไปเจอแดดหรือว่าทำกิจกรรมหนักๆอะไรมากมายนะคะ สิ่งนี้ข้อเสียของเขานั่นก็คือเขาจะไม่สามารถเซนอยู่บนผิวของเราอะค่ะได้ ลองทำได้ระยะเวลาค่อนข้างยาวอะไรแบบนี้นะคะ เวลาเจอแดดหนักๆแรงๆ ผิวก็จะมีเบิร์นบ้างไหม้บ้างนะคะ แต่ความแบบว่าดีงามในราคาถูกนะคะ แล้วก็เนื้อของเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายก็ต้องยอมเขาอยู่นะสำหรับตัวนี้นะคะ เนื้อแบบเนื้อดีเลยอะค่ะ เนื้อเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนื้อแบบเกลี่ยง่ายเลยนะคะ แล้วก็ซึมไวด้วยนะทาไป ใครกำลังมองหาครีมกันแดดที่ราคาไม่แพงนะคะ ทาได้ทุกวันแต่วันที่แดดหนักๆแรงๆไม่เหมาะนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวที่ 2 วันที่พี่อ้อมแบบว่าอยากได้ความผิวสวยเริ่มต้นกันตั้งแต่ครีมกันแดดเลยนะคะ นั่นก็คือ Anessa ฝาสี ฟ้าตัวนี้นะคะ สิ่งนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วก็ชอบจนมาเมืองไทยก็ยังซื้อต่ออยู่นะคะ คือเขาเป็นครีมกันแดดที่ทาแล้วผิวมันสวยอะค่ะคุณน้องขาแบบเตรียมผิวของเราให้พร้อมรับต่อการแต่งหน้าลุคผิวสวยของเราในวันนั้นนะคะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ คือ ราคาของเขาก็ไม่ได้แรงมากก็เป็นหลักร้อยปลายๆนะคะ ที่เราเนี่ยหาสามารถซื้อได้นะคะ ซื้อได้ง่าย เนื้อครีมเกลี่ยง่ายทาแล้วผิวสวยนะคะ แต่แดดหนักแดดแรงผิวก็ยังมี burn อยู่นะคะ แต่ไม่ burn เยอะเท่าตัวนี้ ตัวนี้ก็ burn แบบกลางๆนิดนึงนะคะ เนื้อของเขาเดี๋ยวพี่อ้อมดูก่อนว่ายังมีอยู่ไหม คุณพระหมดไปแล้วค่ะยังมีเนื้อของเขาจะเป็นน้ำนมมิวมิวนะตัวเธอ อ่ะ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเนื้อของเขานะ ทาแล้วคือผิวสวยอะน้องแบบ มันให้ความนวลเนียนของผิวได้แบบ คุณพระครีมกันแดด ของญี่ปุ่นที่แบบอยากแนะนำที่สุดนะคือ Anessa นี่แหละแต่ออกแดดเยอะมี burn ต่อไปตัวที่3นะคะ เป็นครีมกันแดดที่ พี่อ้อมชอบอีกหนึ่งตัวนะคะ เมื่อก่อนพี่อ้อมชอบตัวนี้มากนะคะ นั่นก็คือ La Roche-Posay นะคะ ตัวนี้กันแดดได้สารพัด UVA UVB นะคะ รังสีแสงสีฟ้าจากหน้าจอคอมจากแสงไฟที่เราอยู่ในห้องนะคะ แดดหนักๆเอาอยู่ แต่ ข้อเสียของนางนั่นก็คือเนื้อครีมของเขาอะค่ะ มันค่อนข้างข้น นะคะ และเวลา มันโดนตาค่ะ มันจะแสบๆนะ ตัวนี้อย่าให้เข้าตา ขออภัยที่เนื้อครีมหมดไปแล้ว ได้ยินจากเสียงไหมคะ หมดไปแล้วค่ะแม่นะคะ La Roche-Posay ตัวนี้นะคะ ชอบกันแดดได้ทุกสถานการณ์ เอาอยู่แดดทุกอย่าง แต่เวลาเข้าตาแล้วมันแสบแสบแบบน้ำตาไหลเลยอะค่ะ คุณน้องขาLa Roche-Posay ใครหาซื้อได้ต้องลอง คือเอาอยู่ทุกสถานการณ์จริงๆ แต่ข้อเสียคือแสบตาค่ะแม่ ตัวสุดท้ายที่แบบรัก love มากๆเลยนะคะ นั่นคือ HELIOCARE 360 องศาตัวนี้ต้องมีองศาไหม 360 แล้วกันนะคะ HELIOCARE ตัวนี้ตอนนี้มีขายในวัตสันแล้วนะคะ สมัยก่อนคือมีขายแค่ต่างประเทศเท่านั้นต้อง pre-order อะไรแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้มีขายแล้วดีใจมาก คือเป็นครีมกันแดดที่ถ้าทุกคนนะคะ ติดตามในวงการครีมกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นครีมกันแดดที่ ดีมาก เพราะว่ากันรังสีได้ทุก UV เอาอยู่ในเมืองไทยจริงๆ ผิวไม่ burn ใช้ตัวนี้รู้สึกว่าหน้ากระจ่างขึ้นในตัวเธอ เพราะว่ามันกัน protect ผิวได้ดีมาก และที่สำคัญคือไม่แสบตาและเนื้อของเขา ใกล้เคียงเป็นเนื้อแบบว่าใกล้เคียงแบบ Anessa อะไรอย่างนี้นะคะ แต่หนักกว่า Anessa นิดนึง แต่ไม่รบกวนกับ makeup นะคะ ตัวนี้ยังรู้สึกว่ารบกวนกับ makeup อยู่บ้าง แต่ตัวนี้ไม่รบกวนเลยมาดูเนื้อกันดีกว่านะคะ เนื้อของเขาเป็นแบบนี้ แต่เป็นรองพื้นที่มีสีนะคะ เป็นสีแบบไข่ไก่นิดๆอะค่ะ เนี่ย เป็นแบบนี้ นี่คือเนื้อของเขานะคะ เนื้อของเขาไข่ไก่นิดๆแล้วเกลี่ยง่าย นะคะ ที่ชอบก็คือผิวไม่ burn เลยนี่แหละนี่แบบ ทุกแดดแล้วค่ะคุณน้องค่ะทุกแดดทุกองศาคือเอาอยู่จริงๆนะคะ ตอนนี้เป็นครีมกันแดดที่พี่อ้อมชอบที่สุดณขนาดนี้นะคะ ราคาก็พอๆกับ La Roche-Posay นะคะ ใครหาซื้อตัวไหนได้เมื่อก่อนพี่อ้อมหาซื้อตัวนี้ไม่ได้ไงพี่อ้อมก็เลยทนใช้ La Roche-Posay นะคะเพราะว่าส่วนผสมของเขาใกล้เคียงเอาอยู่ทุกแดดทุกสถานการณ์ได้ใกล้เคียงกันจริงๆแต่แตกต่างกันที่เนื้อสัมผัสนะคะแต่ณปัจจุบันพอมี HELIOCARE นะคะตัวนี้ถ้าไม่จัดโปรก็ไม่ซื้อนะคะเพราะว่าราคาเขาพอๆกันนะคะใครหาตัวไหนได้ไปนะคะน้องๆค่ะเพราะว่ายิ่งเดือนนี้คือแดดมันแรงมาก2ตัวนี้เอาอยู่จริงๆต้องมีนะคะนี่ก็คือครีมกันแดดทั้งหมดที่พี่อ้อมมารีวิวให้ฟังในวันนี้สรุปภาพรวมอีกหนึ่งรอบใครอยากได้ครีมกันแดดราคาสบายกระเป๋านะคะที่ทาได้ทุกวัน Banana Boat ตัวนี้ได้เลยนะคะใครอยากได้ครีมกันแดดที่ทาแล้วผิวสวยค่ะพี่ราคากลางๆไม่ถึงพันนะคะร้อยปลายๆ Anessa ตัวนี้นะคะใครอยากได้ครีมกันแดดที่กันแดดได้ทุกสถานการณ์เอาอยู่จริงๆ2สิ่งนี้ใครหาตัวไหนได้นะคะตำเลยค่ะลูกขาตัวนี้เนื้อจะครีมมี่กว่าตัวนี้จะซึมเร็วกว่าเนื้อเขาเนี่ยจะค่อนข้างบางกว่านะคะสำหรับ HELIOCARE 2สิ่งนี้ love มากนะคะนี่ก็เป็นครีมกันแดดทั้งหมดนะคะที่หญิงพี่ชอบแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนฟังในวันนี้หวังว่าจะถูกใจกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะบาย